สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับ ใครๆก็มีได้วันนี้นะครับวันนี้นี่เลย เตารีดไอน้ำของ xiaomi นะ เป็นรุ่นใหม่ที่ผมเห็น ไม่แพงมากครับ ผมได้มาในราคาประมาณ800กว่าบาท800 บาทซื้อจากBanana IT นะครับซื้อออนไลน์มา800 บาทเขาลดราคาอยู่ แต่ถ้าดูในพวก เว็บช้อปปิ้งออนไลน์อันอื่นนะก็ราคาพันนิดๆนะครับก็ลองหาดูว่าจังหวะไหนโปรโมชั่นก็ซื้อมาแล้วกัน นี่ตัวนี้เป็น <coughs> เปิดกล่องก่อน เป็นนี่เซ็ตเตารีดไอ้น้ำของ xiaomi นะครับ นี่คือในกล่องมันก็จะแพ็คมาอย่างนี้เลยแล้วก่อนจะเป็นนี่คือถ้วยตวงน้ำ แล้วก็มีตัวนี้ เป็นเตารีดไอ้น้ำแบบพกพาแล้วก็ มีฐานรอง ตัวเตารีดไอ้น้ำนี่ รุ่นนี้มันเป็น 2 in 1 เป็นแบบรีดแนวนอน พอเราบิดตรงนี้ แยกล่างอ๋อ แยกล่างนะ เป็นแบบรีดแนวตั้ง มันเป็นรุ่นอะไรอะ Deema นะครับเป็นรุ่น Deema สเปคของมันจะเป็น Deema โมเดล DEM HS 218 นะครับก็สเปคเนี่ยประมาณ 1,000 วัตต์ นะครับก็ผลิตจากประเทศจีน ก็ดูเล็กกระทัดรัดดีน้ำหนักกำลังมือนะครับ ปลั๊กของเขา อันนี้ข้อเสียก่อนเลย ยังไม่ได้บอกข้อดีนะข้อเสียของเขานะครับก็นี่ปลั๊ก เห็นไหม เป็นปลั๊กแบบของจีน นี่เดี๋ยวผมถอดปลั๊กนี้ออกให้ดู เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ซึ่งเราต้องใช้ นี่ ปลั๊กต่อ ตัวอะแดปเตอร์แปลง ก็หาซื้อตามเซเว่นทั่วๆไปนะครับเป็นอะแดปเตอร์แปลงนี่ เพื่อแปลงเพื่อเสียบปลั๊ก นะ สายที่ให้มาก็ น่าจะประมาณ2 เมตร สายยาว2 เมตร ประมาณ2 เมตรได้ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ ข้างหลังของเขานะครับตรงนี้เป็นจุกเปิดตรงนี้ จะมีรูอยู่ ไว้เติมน้ำ ก็เติมน้ำจากกระบอกเนี่ยครับ กระบอกเติมน้ำไปแล้วก็เทเข้ามาตรงนี้ เทเข้าไปตรงนี้ปอดเนี่ยแล้วก็ปิดฝาปุ๊บ สวิตช์เขาจะมี2โหมดคือตรงนี้ นะครับหมุนมาทางนี้ จะเป็นการรีดแบบแนวตั้งก็คือใช้ตัวนี้รีด หมุนมาทางนี้ จะเป็นการรีดแบบนอนๆก็คือใช้กับแผ่นหรือว่าเอานี่รีดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงกลางจะเป็นการออฟเนี่ยหมุนอย่างนี้ปึ๊บ หมุนตัวนี้นะ บิดซ้ายบิดขวาตรงกลางคือออฟนะครับ เวลาประกอบกับแผ่นรองรีด อันนี้คือหน้ารองเตารีดเห็นไหม เห็นไหมครับจะมีรูตรงกลางหนึ่งรู ไว้ปล่อยน้ำตรงนี้ก็เหมือนกันเวลาประกอบนะครับ สังเกตเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆอีกทีนึง ให้สังเกตว่าตรงนี้มันจะมีล็อกเห็นไหม ให้เอานี่ใส่ไว้ที่5 นาฬิกา ปึ๊บ จะเอียงอย่างนี้5 นาฬิกาแล้วก็บิดมาทาง6 นาฬิกา อ้าว ผมติดอะไรเนี่ยอ๋อผมใส่ไว้ตรงล็อก5 นาฬิกาแล้วบิดนี่แล้วก็จะอยู่อย่างนี้ นี่ บิดออกก็บิดไปที่5 นาฬิกา ใส่ใหม่ก็ใส่ที่5 นาฬิกาก็บิดมาที่6 นาฬิกานี่เห็นไหมครับ ง่าย ถอดก็ง่าย ก็เดี๋ยวผมขอ ไปเตรียมน้ำเตรียมปลั๊ก เสียบแล้วเดี๋ยวมาลองรีดนี่เสื้อลูก พ่อบ้านใจกล้ารีดเสื้อลูก <laughs> นะครับเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง ผมก็เติมน้ำมาแล้วเดี๋ยวเราลองมาเติมน้ำกันว่ายากไหม ก็ผมเปิดจุกนะ เห็นไหมเอ่ย นี่ผมก็เปิดจุกแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำเข้าไปในรู ก็ต้องเล็งนิ่งๆนิดนึง ก็1ถ้วยก็น้ำพอดีกำลังดีครับ ปึ๊บแล้วก็ปิด แล้วก็ เดี๋ยวผมจะลองยืนรีดดูนะรีดกับตัวนี้ เดี๋ยวผมไป ขยับกล้องก่อน ก็นี่ผมสาธิตให้ดูวิธีการเปิดนะครับ บิดไปที่ vertical หมุนไปทางซ้ายมือ พอบิดไปปุ๊บมันจะมีไฟแดงวับไฟสีออก สีอะไรสีน้ำเงินนี่ ดังปิ๊บปิ๊บปิ๊บอยู่มันไม่มีเสียงนะผมทำเสียงเฉยๆเปิดไว้สักพักตอนนี้เริ่มมีเสียงไอน้ำแล้ว ดูซิว่ามันจะพร้อมใช้งานเมื่อไหร่มันไม่มีสวิตช์กดอย่างอื่นแล้วนะ ที่ตัวมันเรียบๆไม่มีสวิตช์อย่างอื่นแล้วนี่เริ่มมีควันออกมาแล้ว อ่ะมีควันพุ่งแล้ว เห็นไหม โอ้ดูไอ้น้ำเนี่ย ประมาณเกือบแขนนึงอะครับ แรงดันไอ้น้ำ เห็นไหมเห็นไอ้น้ำปะ พุ่งไปนู่นเลยอะเกือบแขนนึง แรงอยู่นะ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูเสื้อลูก นี่คือสภาพเสื้อลูกนะ ยับเลยนะระดับหนึ่งเลยเดี๋ยวผมจะลองรีดดูรีดแบบกลับหลังเนี่ยแหละ เรารีดนะ เฮ้ย แรงอยู่นะครับเรียบเลยอะ ไม่รู้กล้องเห็นป่ะ โอ้ โหแต่ต้องระวังนิดนึงอ่ะมันแรงทะลุผ้าไปโดนมือร้อนมากเลย เดี๋ยวผมปิดก่อนนะ ผมปิดแล้ว วาง เดี๋ยวจะให้เพื่อนมาดูใกล้ๆ ก็นี้นะครับแบบใกล้ๆ เห็นไหม เห็นความแตกต่างไหม ฝั่งนี้เรียบเห็นไหม แล้วดูฝั่งนี้ดิ เห็นไหมครับ นี่ที่ผมรีดเมื่อกี้นี้ นี่ที่ผมยังไม่ได้รีดเห็นไหม ดูสภาพผ้า เห็นไหมครับ นี่ ไปใช้ได้อยู่ เดี๋ยวลองใช้เตารีดดูนะแบบเตารีดดูแบบแนวนอน ก็เซ็ตเครื่องพร้อมแล้วนะ เมื่อกี้นี้ก็นี่อย่างที่เห็น ที่ผมรีดไปเมื่อกี้นี้นี่ เรียบอยู่ฝั่งนี้ ยับยุยี่ต่อมาผมจะลองรีดแบบแนวนอนนะผมก็เอาตรงเนี้ยเอาประกอบเข้าเตารีดแล้วก็หมุนไปทาง ขวามือ แล้วพอหมุนไปทางขวามือทีนี้ปุ๊บ เฮ้ยไฟคนละสีไฟเป็นสีแดง หมุนทางซ้ายมือนะ ไฟเป็นสีฟ้า พอหมุนไปทางขวามือ ไฟเปลี่ยนสีเป็นสีแดงครับ เราก็ลองดู ลองมันร้อนพร้อมก่อน ได้ยินเสียงไอ้น้ำร้อนละ ใช้เวลาในการทำความร้อนไม่ถึง30 วิเลยนาทีนะครับนี่ดู มีควันออกแล้ว เดี๋ยวดูควันแป๊บหนึ่งนี่เห็นควันปะ นี่ ระยะควันนี่ แรงมากก็ลองรีดดูก่อนแล้วกัน ไม่พูดเยอะอุ้ยแต่พอรีดแบบแนวนอนนี่น้ำออกเยอะหน่อยอะ น้ำแบบแฉะเลย เดี๋ยวลองให้เวลาเขาสักพักหนึ่งอาจจะเซตตัวอยู่หรือผมกลับลงมาวางเร็วก็ไม่รู้ ก็ได้อยู่แต่แค่ว่าตอนที่ผม คว่ำแบบแนวนอนมาเนี่ยน้ำมันค้างอยู่ น้ำเลยออกมาแฉะเลย
พ่อ หนูอ่านจบแล้วนะ
น้ำแฉะ เนี่ย มันมีคราบน้ำอยู่หน่อยๆอ่ะ คือน้ำมันหยดเยอะไป นะ เดี๋ยวลองขยับ ไปอีกที่หนึ่งดูสิ ถ้านานระดับนี้แล้วจะมีน้ำออกมาอีกไหม คือ ตอนรีดแนวนอนนะ ข้อเสียนิดนึงอ่ะคือน้ำมันออกมาเยอะไป เนี่ย เวลารีดแล้วเห็นเลยว่าเป็นน้ำเปียกอ่ะน้ำเปียก เนี่ย เป็นน้ำเปียก กล้องมันจับไม่เห็นอ่ะ คือผ้ามันจะเปียกมีน้ำหยดออกมาเยอะด้วยอ่ะเหมือนกับเตารีดไอน้ำทั่วไปที่แบบ เวลาคว่ำลงน้ำเยอะ เดี๋ยวผมลองบิดหน้าออก ลองใช้อย่างนี้เปล่าๆดูสิเป็นไหม พอผมไม่ใช้ฐานมานะ ไม่ใช้ฐานตัวเนี้ย มันไม่มีคราบน้ำออกมานะ คือ โอเคอะ หรือว่าผมใส่ฐานมันไม่แน่น คือผมวางอย่างเงี้ยเป็นแนวนอนนะ น้ำไม่มีออกมาเหมือนตอนแรก แล้วก็ อุณหภูมิที่ออกมาก็กำลังดี ค่าเรียบ เรียบเลย เนี่ยผมเอาโดยที่ไม่ใช้แผ่นนะ ลองอันนี้หน่อยเมื่อกี้มันแฉะไป ใช้ตัวมันเองอะรีดอย่างเงี้ย ไม่มีคราบน้ำออกมาจริงๆอะ ผมข้องใจอะ เดี๋ยว ขอลองประกอบนะประกอบอีกทีดูสิ อุ้ยร้อนว้า ลองประกอบใหม่ บิดอีกทีนึงสิ อ่ะลองดูใหม่นะ เหมือนเดิม เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวกลับกล้องก่อน เนี่ยนะเพื่อนๆนะเห็นคราบน้ำป่ะเนี่ยผมรีดแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมมันมีน้ำออกมา เฮ้ย ตอนนี้ไม่มีแล้วอะ งง เมื่อกี้ผมรีดนะยังมีคราบน้ำตรงนี้อยู่เลย หรือว่ามันต้องอาจจะต้องรอสักพักหนึ่ง หรือน้ำหมดวะ อ๋อน้ำหมดเดี๋ยวผมไปเติมน้ำแป๊บหนึ่งนะ พาม เอาเพื่อนผมเติมน้ำมาแล้วลองดู เนี่ยเห็นปะ เป็นอย่างนี้อีกแล้ว เห็นไหม ตอนนี้เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเวลารีดเห็นไหมครับพอผมใช้แผ่นเนี่ยรองนะ เป็นไอ้น้ำออกมา เห็นไหมครับ แต่พอผมไม่ใส่แผ่นนะ นี่ผมใช้ตัวนี้เพียวๆนะ เนียนกริบไม่มีไอ้น้ำแบบเกินอ่ะส่วนเกินอ่ะ เห็นไหมครับ ก็โอเค โดยรวมแล้วโอเคครับรีดเรียบ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนนะก็ ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวปิดก่อน ก็สรุปนะครับโดยรวมนะครับตัว xiaomi Deema รุ่นนี้นะครับโดยรวมแล้วโอเคเลยถือว่าใช้งานได้มันเล็กกระทัดรัดอเนกประสงค์ดีผมชอบตรงนี้แหละตรงที่มันเล็กแล้วก็ทำได้2ฟังก์ชันทั้งด้านแนวนอนแนวตั้งนะและแถมมันมีแผ่นตัวนี้มา ซึ่งแผ่นตัวเนี้ยผมอาจจะต้องไปดูอีกนิดนึงว่าทำไมพอเวลาผมใส่แผ่นแล้วรีดน้ำมันถึงไหลออกมาด้วย มันออกมาเยอะไป นะอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพิ่งเปิดกล่องครั้งแรกส่วนแนวตั้งเนี่ยตอบโจทย์เลยนี่เสื้อนี่ผ้าเสื้อนักเรียนเด็กนะยังเรียบเลยแต่ผมว่าถ้าเป็นกางเกงยีนหรืออะไรพวกนี้อาจจะ ไม่แรงพอมั้ง แต่เมื่อกี้นี้ไอ้น้ำเห็นปะแรงดันมันก็พุ่งไกลอยู่นะ ประมาณเมตรหนึ่งได้อะที่เพื่อนๆเห็นจากคลิปเมื่อกี้นะก่อนหน้านะก็ราคาประมาณ800 บาทที่ผมซื้อมาจาก Banana เว็บไซต์ Banana IT นะครับตอนนี้ลดราคาอยู่เห็นราคาเขาบอกว่า 1,500 ตอนนี้ลดเหลือ800 ใน Lazada ผมเช็คมาก็ประมาณ 1,250 ถูกสุด อาจจะหาถูกกว่านี้ได้นะครับก็ลองดูแต่Banana มีค่าส่ง50 บาทก็เป็น850นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูนะครับผมไม่ได้ทิ้ง ลิงก์ไว้ให้เพราะว่า มันมีการเปรียบเทียบหลายหลายร้านผมลองเช็คดูแล้วก็ลองหาดูเท่าที่เราหาได้แล้วก็พอใจกับราคานะครับก็ ยังไงก็ใครสนใจอยากได้อยากมีก็ไปหามานะครับก็ผมมีได้คุณก็มีได้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ